เอื้อย สุขสันต์วันแม่เด้อ ปีนี้ สองปีสามปีนี้แหละเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้กราบขอขมาเอื้อยบ่ได้เอาพวงมาลัยไปไหว้เอื้อยเนาะแต่จั่งใดก็ฮักเอื้อยคือเก่าคิดฮอดเอื้อยคือเก่าเป็นห่วงเป็นใยเอื้อยคือเก่า จั่งใดเฮาก็สิบ่ถิ้มกันเนาะ บ่ให้ บ่ให้เอื้อยห่วงทางบ้านเด้อให้เอื้อยเคลียร์ปัญหาทางพู้นให้จบ เคลียร์แล้วคันอยากเคลียร์ได้อีหลีมันต้องมี ถ้ามันมีปาฏิหาริย์มีจริงเนาะขอให้เอื้อยถูกรางวัลแล้วก็ ถูกรางวัลที่หนึ่งจักสองสามใบแล้วให้เอื้อยเอื้อยเคลียร์ปัญหาได้แล้ว เอื้อยก็กลับมาพักผ่อนบ้านเฮาเด้อ บ้านเฮายัง อ้าแขนต้อนรับเอื้อยอีพ่อเฮา อ้าแขนต้อนรับเอื้อยเสมอ ขอให้บุญที่เฮาเฮ็ด เอื้อยเฮ็ดแล้วก็เฮาเฮ็ด ช่วยยู้ให้เอื้อยถูกรางวัลที่หนึ่ง จักสามใบ แล้วให้เอื้อยเคลียร์ปัญหาเคลียร์หนี้เคลียร์สิน แล้วกลับมาพักผ่อนอยู่บ้านเฮา มาอยู่บ้านเฮาจักเดือนสองเดือน อยู่ไสก็ได้ดอกขอให้เบิดหนี้เบิดสินเนาะเอื้อยเนาะจั่งใดก็ เฮาก็ ขอให้บุญกุศลที่เฮาเคยเฮ็ดมาช่วยหนุนเอื้อยให้เบิดหนี้เบิดสินให้เคลียร์ปัญหาได้เด้อเอื้อยเด้อจั่งใดเฮาก็บ่ถิ้มเอื้อยดอก ฮักเอื้อยคือเก่าหั้นล่ะเอื้อยก็คือแม่คนที่สองของเฮาเด้อเอื้อยเด้อมื้อนี้ก็ขอให้ขายดีๆ ให้อยู่ดีมีแรง ให้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้เนาะเอื้อยเนาะสู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ